วันนี้เราจะพาไปร้านกาแฟที่อยู่ในบางปะอินอีกหนึ่งคาเฟ่สำหรับคนที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบวินเทจซึ่งหน้าร้านก็สามารถดึงดูดคนได้ไม่ยาก ชื่อร้านว่า Space Bar ค่ะ
หวานไหมครับ
ในส่วนของเมนูเครื่องดื่มก็โดดเด่นไม่แพ้กับบรรยากาศเลยทีเดียว เพราะที่ร้านเน้นการชงแบบเอสเพรสโซ่แต่ละการทำเน้นความพิถีพิถัน ต้องชั่งตวงทั้งเมล็ดกาแฟและปริมาณน้ำในการทำกาแฟอย่างพอดี และต้องใช้เวลานานในการทำกาแฟ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้ตามชอบ ภายในร้านจึงมีมุมให้ลูกค้าได้เชยชมศิลปะการชงกาแฟอย่างใกล้ชิดอีกด้วย โดยราคาจะเริ่มอยู่ที่ตั้งแต่ หกสิบ บาทค่ะ ทั้งนี้ลูกค้าที่ไปร้านกาแฟแบบ slow bar ยังสามารถพูดคุยกับบาริสต้าได้ เพราะกรรมวิธีการชงกาแฟเช่นนี้ จะทำให้บาริสต้าและลูกค้าได้ใกล้ชิดกัน ทำให้บรรยากาศร้านกาแฟแบบ slow bar เน้นความเป็นกันเองและดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณครับรอสักครู่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อย่างที่บอกว่าทางร้านมีเมล็ดกาแฟขาย แพนและพี่บูมก็เลยไม่พลาดที่จะซื้อเมล็ดกาแฟกลับไปทำกินเองค่ะ